ผู้ชายวัยทำงานเนี่ย สะสมความเครียด มากมายเลยทีเดียวนะ ท่านผู้ชม แล้วผู้ชายวัยทำงานที่ฝันเห็นงูเนี่ยเขาบอกว่า ให้ระวังดีๆเนี่ยคนรอบตัวเนี่ยคนในออฟฟิศคนในที่ทำงาน คนที่ร่วมงานด้วยเรียกเพศตรงข้าม ที่ร่วมงานด้วยอยู่ในสถานที่ทำงานเนี่ย กำลังจับจ้องมองคุณอยู่ คุณอาจจะ มีโอกาสดีที่จะสานสัมพันธ์มีโอกาสดีที่จะพัฒนาความรักของคุณไปสู่ความรักที่ยั่งยืนถึงขนาดที่ว่าได้มีโอกาสร่วมหอลงโลงกันได้เป็นความรักที่เรียกว่าสุดแสนที่จะ perfect นะสำหรับผู้ชายวัยทำงานที่ฝันเห็นงูถ้าฝันเห็นงูมาเกี่ยวแขนเกี่ยวขาหรือว่าอยู่ในตามลำตัวนะคุณระวังไว้เลยเลยว่า คุณจะได้ถ้ามีแฟนอยู่แล้วถ้ามีแฟนอยู่แล้วสำหรับผู้ชายที่มีแฟนอยู่แล้วระวังให้ดีนะคุณจะเป็นที่รักที่สนใจที่เอาใจใส่เป็นพิเศษเรียกว่า คุณจะถูกแฟนเนี่ยทั้งหึงทั้งหวงตามจิกตามกัดตามแทะตามเช็คต่างๆโอ้โห แทบว่าแบบอยู่ต้องอยู่ในกรอบเลยนะ ถ้าฝันเห็นงูมารัดแขนรัดขาแล้วเนี่ยนะระวังดีๆว่า จะถูก สากกระเบือวิเศษนะสากกระเบือวิเศษอาจจะเจอมีดเนี่ย นะปอกผลไม้เสียบเอาได้นะ นะต้องบอกท่านชาย ในวัยทำงานให้ ระวังตัวไว้ด้วยถ้าฝันอย่างเงี้ยอตลอตลเนี่ยไม่ใช่อธิบดีกรมตำรวจอันตราย นี่ครับเป็นผู้หญิงล่ะ ผู้หญิงวัยทำงานฝันเห็นงูถ้าคนโสดคนโสดจะพบรัก เนี่ย จะพบรักแล้วจะได้รับ เรื่องข่าวดีกับความรักเช่น ชายหนุ่มที่กำลังเลงกำลังปิ๊งปิ๊งกันอยู่เนี่ย วันนี้มาแล้วพรุ่งนี้ออกมาปุ๊บฝันคืนนี้ฝันพรุ่งนี้เช้ามาทำงาน โอ้เธอเราซื้อกาแฟมาฝาก เออเราซื้อขนมเค้กมาฝากเธอชอบกินขนมเค้กเนี่ยเราซื้อเงาะสามโลร้อยมาฝากตอนนี้เงาะถูก ถ้าเธอไม่ชอบเงาะเรามีมังคุดสี่โลร้อยนะหรือลำไยโลละห้าบาทตอนนี้ถูกมากเลยเราเอามาฝากเธอลังนึงเนี่ยอาจจะรับของกำนัน อาจจะได้รับของกินอาจจะได้รับคนรักที่กำลังแอบชอบอยู่มาเอาอกเอาใจใส่เกาะแกะแทะโลมเป็นกรณีพิเศษ แต่ถ้า คุณมีแฟนอยู่แล้ว ให้ระวังเหอะให้ระวังเหอะนะ แฟนคุณเนี่ย จะจ้องจับผิดนะจะจ้องจับผิดจะไปแอบมีกิ๊กหรือเปล่าแอบคุยกับหนุ่มหรือเปล่าเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังระมัดระวังในการวางตัวระมัดระวังในการที่จะดำเนินชีวิตหรือประคับประคองชีวิตคู่